สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนี่เป็นการพยากรณ์ปากแรกของเดือนมีนาคมนะจ๊ะคำถามอะไรล่ะ พลังงานค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอดูหน่อย ไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Three of Pentacles เป็นพลังงานของ เป็นธาตุดินนะ เป็นพลังงานของไพ่เหรียญธาตุดิน คุณกำลัง เก็บข้อมูล อะไรบางอย่าง นะคะ เพื่อ support หาเหตุผลที่จะอยู่หรือไปกับอนาคตของความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาต่อกันที่คุณเจออะไรกันบ้างชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ3ใบเลย The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณเจอความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบกันมาหมาดๆด้วยเหตุผลที่เป็นรักซ้อน คุณจำใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า เขาดึงคุณกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เขาดึงคุณกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งด้วยความดี ทำให้คุณต้องใจอ่อนแต่ความสัมพันธ์นี้ยังไงมันก็ยัง การกลับมาครั้งนี้มันก็ยังดูแบบคุณยังไม่แน่ใจว่าจะจริงไหมจะใช่หรือเปล่านะคะเนี่ย The Death มาใบแรกเลยดูสินะคะจะจริงไหมจะใช่หรือเปล่าจะโกหกอีกไหม นะคะคุณเป็นหนัง Queen of Pentacles คือราชินีถือเหรียญคุณยอมกลับมานะคุณยอมกลับมาแต่คุณถือดาบมาด้วย เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าฉันป้องกันตัวนะ นี่เนี่ยถือดาบไว้ป้องกันตัวนะ จะมาหลอกกันอีกรอบไม่ได้นะ คะจะมาหลอกกันอีกรอบไม่ได้นะคะและอย่างหนึ่งไพ่ Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภลัคนาพฤษภสถิตอยู่ในการอ่านสถานการณ์ของคุณปัจจุบัน มีเกณฑ์ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอยู่กับคุณทำให้คุณได้สติในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะคุณมีสติกับการใช้ชีวิตในความสัมพันธ์ณจุดนี้อยู่ นะคะ บางคนคุณอาจจะประคับประคองด้วย ประคับประคองเนี้ยประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณกลับมาอาจจะมีเหตุที่ว่าเขาใช้เงิน นะคะเพื่อมา ดึงคุณกลับไป เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้ นะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะให้เขาพิสูจน์อะไรบางอย่างใช่ไหมทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เขาเองก็จะพิสูจน์อะไรบางอย่างกับคุณเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์หรือว่าสถานการณ์อะไรบางอย่าง แต่คุณรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ยังไม่ยอมชัดเจนคุณต้องการอยากหาเหตุผลให้มากกว่านี้ นะคะว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภค่ะเขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่สี่ไม้เท้าเห็นไหมล่ะ นะคะ Five of Cups โอเคค่ะ ความสัมพันธ์นี้ที่เขาคิดกับคุณค่ะ เขามีความสุขกับการที่ยังมีคุณนะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะไพ่สี่ไม้เท้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนบ้านเขายังรู้สึกว่าคุณยังมีคุณอยู่แล้วมีความรู้สึกอุ่นใจ อะไรบางอย่าง นะคะแต่ว่าเขาก็ยังมองถึงอะไรบางอย่างที่แบบแต่เขายังมองถึงความผิดอะไรบางอย่างของคุณเหมือนกัน นะคะเขามองทุกอย่างด้วยเหตุผลเหมือนกันแต่เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นบ้านของเขาเขายังอยากมีคุณเพื่อไปกันต่อ นะคะ ในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภระวังว่าคนคนนี้จะคิดกับคุณ แค่ในเรื่องของการที่มองว่าคุณเป็นสิ่งสบายใจแล้วก็มองว่า จะคิดแต่เรื่องเซ็กกับคุณนะคะอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนเพราะไพ่หนึ่งดาบออกมาคู่กันเนี่ย นะคะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะไม่อยากผูกมัดยังไม่อยากผูกมัดอาจจะหวังอย่างอื่นนะคะเราก็ต้องดูให้ดีอันนี้ผู้หญิง บางท่านบางคนต้องดูให้ดีนะคะ อ่ะดูต่อนะจ๊ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Emperor บางท่านคือชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Ace of Cups Ten of Pentacles โอเคค่ะ The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะความสัมพันธ์ The Emperor นะคะ โห ความสัมพันธ์นี้พวกคุณจะ มันจะอึดอัดมันจะตึงเครียด มันจะมีแต่ คำพูดที่เป็น มันจะอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดอะตึงเครียด นะคะเป็นสถานการณ์ที่แบบ ตัวคุณเองก็ระแวงว่าจะยังไงตัวเขาเองก็ระวังคำพูดในการที่จะพูดยังไง แล้วพวกคุณจะอยู่ในโหมดที่แบบอยู่ๆไปรักตัวเองเขาจะกลับไปรักตัวเองเลย คุณเองก็จะกลับมารักตัวเองเลย นะคะ ต่างคนต่างจะเดินห่างออกกันมานะเอาง่ายๆว่าคุณจะอยู่ในโหมดที่ว่ากลับไปรักตัวเองแล้วเขาก็จะไปอยู่ในโหมดในชีวิตของเขา จะเงียบไปคุณเองก็จะเงียบไปเหมือนกัน หายไปเหมือนกันแต่บังเอิญค่ะจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องกลับมา อาจจะเจอกันในปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าอาจจะไปเจอกันเรื่องของธุระอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง นะคะซึ่ง สถานการณ์นี้พวกคุณก็เหมือนกับ จำใจที่ยังต้องกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง The Lover ความสัมพันธ์นี้คุณจะไป มันจะมีเรื่องของการที่คุณรู้ตัวว่า ยังไม่ได้มีกันแค่สองคนหรอกปัญหาตรงเนี้ยมันยังมีใครที่ยังแอบซ่อนไว้หรือยังไม่ถูกแก้ไขหรือยังไม่เคลียร์หรือจริงๆคุณอาจจะรู้แล้วแต่มันยังไม่เคลียร์มันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์แต่พวกคุณน่ะมีเรื่องอะไรที่จะต้องไปต้องทำด้วยกัน นะคะอันนี้อีกกรณีหนึ่งชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะแยกกับคนคนนี้ ด้วยการที่ ใครคนหนึ่งเอาเงิน ก้อนใหญ่เพื่อ ฟาดหัว ใครคนหนึ่ง เอางี้ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน มีเกณฑ์ที่คนที่คุณคบที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาได้คบกับใครคนหนึ่งที่มีเงินและเขาคนนั้นจะเอาเงินฟาดหัวเขา หมออาจใช้คำแรงขออภัยนะจ๊ะ ใช้เงิน ที่ ดึงตัวเขาเพื่อกลับไปหา นะคะ ใช้เงินเพื่อดึงตัวของคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ กลับไปหาเขา นะคะตัวคุณจะอยู่ในโหมดที่แบบเงียบไปเลย นะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าคุณอาจจะอยู่ในโหมดที่คอย support เขาอยู่ก็ได้ support เรื่องของกำลังใจนะคะ อาจจะยังมีการติดต่อกันอยู่อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าสี่เหรียญยังไงพวกคุณก็กลับไปอยู่ในโหมดของการรักตัวเองกันทั้งคู่แน่นอน นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแอบดูไปได้ไหม The Star บางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุมพวกคุณอาจจะอยู่ในโหมดที่แบบว่าต้องแอบแอบคุยกันเพื่อ เยียวยาความรู้สึกซึ่งกันและกันตัวเขาเอง ใช่คุณไปอยู่ในโหมดของการรักตัวเองเขาอยู่ในโหมดของการรักตัวเองแต่คุณอาจจะมีการพูดคุยกันอยู่ปลอบใจกันอยู่แต่อาจจะมาหากันไม่ได้หรืออาจจะมาคุยกันไม่ได้มากอาจจะไม่ได้คุยกันอาจจะไม่ได้คุยกันอะไรกันลึกซึ้งมากกว่านี้อาจจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะเข้ามาหากันมากไม่ได้ นะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์รักซ้อนมันก็มีเกณฑ์ที่แบบ ต่างคนต่างต้องไปอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีกับครอบครัวตัวเองกับแฟนตัวเองนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อ่ะประมาณนี้ นะคะ อ่ะ แต่มันก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณใช้เงินเพื่อแลกให้คนคนหนึ่งออกไปจากชีวิตเหมือนกันนะ เพราะคนคนนี้ได้ทำเรื่องอะไรบางอย่างให้กับคุณเอาไว้อะนะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ นะคะ อ่ะดูเรื่องการงาน การงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจ้ะ Page of Swords King of Swords โอ้ย Hermit งานน้อยเนาะงานน้อย การก้าวหน้าของตำแหน่งก็หาทางไม่ค่อยได้ในช่วงนี้ไพ่ The Hermit คือเหมือนมันสุดแค่นี้แล้ว นะคะ ระวังเรื่องของ การคิด ยึดมั่นถือมั่นเกินไปไพ่สองใบนี้น่ากลัวถ้า Page of Swords กับ King of Swords ออกมาเนี่ย ความคิดที่เป็นตัวของตัวเองมากเกินไปมันจะทำให้คุณอยู่ร่วมกับสังคมไม่ได้ทำไมหมอถึงพูดแบบนี้เนี่ย มีเก็บตัวนะคะแล้วก็ เอาง่ายว่าคุณมีความคิดเป็นของตัวเองมากเกินไปดื้อรั้นดื้อดึงเกินไปแล้วจะอยู่ในสังคมไม่ได้แล้วจะต้องเป็น The Hermit เนี่ย ต้องมานั่งอยู่คนเดียวอยู่ในสังคมคนเดียวในเรื่องของงานถ้าคุณต้องประสานงานกับใครเราจะต้อง ฟังความคิดเห็นของคนอื่นในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องตามน้ำไปก่อนบางท่านบางคนคุณไปรู้เห็นบางอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณในบริษัทของคุณหรืองานของคุณที่เป็นอยู่ธุรกิจของคุณที่เป็นอยู่ที่คุณรู้สึกมันไม่ถูกต้องมันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคู่ค้าของคุณ นะคะ แต่ตัวคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องจัดการกับมันยังไงแต่เอาเป็นว่าคุณจะต้อง ลองเชิงดูไปก่อนนะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ The Devil ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะเรา ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ The Devil นะคะจะใช้เงินตามอารมณ์ไปนิดนึง จะใช้เงินฟาดหัวใครไปชีวิตอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ พฤษภบางท่านบางคนในเรื่องของการเงินคุณอาจจะ ให้ระวัง คุณจะเสียเงินไปโดยการถูกหลอกด้วยนะ ไปกดคลิกอะไรบางอย่างนะคะระวังให้ดี ในเรื่องของการพนันก็ต้องระวังนะคะอันนี้ในบางท่านบางคนนะ โอเค Seven of Cups ช่วงนี้มีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะเลยที่จะต้องคอยจ่ายต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี มีโอกาสหาเงินได้ไหม save ก่อนนะ save ก่อนนะคะโอกาสที่จะหาเงินพิเศษพิเศษอะไรเข้ามาในช่วงนี้ มันยังไม่มีเพิ่มนะในช่วงปักนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนโสดพฤษภ Seven of Pentacles จะมีใครเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ไหม มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณ แต่ว่าเขายังไม่คิดจะจริงจัง จะเข้ามาในรูปแบบที่อยากจะหาเพื่อนคุยมากกว่า อยากจะหาเพื่อนคุยมากกว่านะคะ เขายังอยากจะหาเพื่อนคุยมากกว่า อยากหาคนที่ไปด้วยกันแบบไม่ต้องคิดอะไร ไปกินข้าวได้ คุยได้นะคะ แต่ก็ไม่ทำนองที่ว่าเขาจะเข้ามาหลอกลวงคุณนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่เขาอยากหาเพื่อนมากกว่าคนคนนี้นะคะ ดูที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Don't back down the world นะคะ โอเค คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างๆกัน ห่างไกลกันจริงๆด้วยช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมองว่าคนนี้ใช่ก็อย่ายอมแพ้ไปต่อนะคะแต่ถ้าก็ทุกอย่างเป็นอยู่ที่ดุลพินิจของคุณมากกว่านะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้คนมีคู่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Undying Love Four of Swords Hangman ถ้ารู้ว่าวันนี้บทสนทนาในการคุยกันกับแฟนกับคนที่คุณรัก มันต้องเป็น toxic มันต้องทะเลาะ คุณต้องรีบหยุดก่อน ไม่งั้นปัญหามันจะเป็นปม แล้วมันจะแก้ไม่หายในอนาคตนะคะ มันจะแบบสะสมสะสมแล้วมันจะระเบิดในที่สุดนะคะมันมีเกณฑ์ด้วยที่จะปัญหาอยู่ๆก็จะแบบระเบิดขึ้นมานะคะจะพูดกันในหลายๆเรื่อง จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันด้วยนะ มีเกณฑ์มีปัญหากันเรื่องของการเงิน เรื่องของอะไร คือรวมหมดทุกอย่างเลยอะนะคะ เรื่องอะไรที่มีเหตุผลไม่มีเหตุผล จะขุดมาพูดกันให้หมดต้องระวังนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียด ก็คือ แอดไลน์ @intellectual_99 ทำไม99ผมต้องทำเสียงเบา โอเคทุกคนประมาณนี้นะคะ โชคดีนะ สวัสดีค่ะ